สวัสดีค่ะทุกคน น้องปลาพาปั๊ม XP กลับมากันอีกแล้วนะคะ คราวนี้ซาจะมาแนะนำแมปใหม่สำหรับการยืนเฉยๆแบบนี้แล้วก็ได้ XP ขึ้นมารัวๆ จะขอบอกข้อจำกัดก่อนนะคะ อย่างแรก XP เนี่ยน่าจะได้สูงสุดไม่เกิน 15 นาที หลังจากที่ยืนเฉยๆ 15 นาทีแล้วก็จะไม่ขึ้นแล้ว จำเป็นจะต้องออกแล้วก็เข้าใหม่ และถ้าเราได้ XP จากแบบนี้เยอะเกินไปต่อวันแล้วเนี่ย หลังๆก็จะได้น้อยลงเรื่อยๆค่ะ ขอขายของนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของทรายและอยากจะช่วย support ให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Fortnite ต่อไปได้นานๆ ก็สามารถ donate มาตาม True Wallet หรือว่า PromptPay นี้ได้เลย วิธีการที่จะเข้าไปในแมปนี้นะคะ เพื่อนๆก็กดที่ Change แล้วก็มาที่ Island Code พิมพ์เลขตามนี้นะคะ 5252 1751 0646 ค่ะ แล้วก็กด Enter ใครที่ไม่ต้องการพิมพ์เองทรายจะแปะเลขไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ไปก๊อปมาได้ อันนี้1ต่อ1 Mythic Build Fight นะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะเซฟเก็บไว้ให้หาง่ายๆใน My Library ก็กดหัวใจได้เลย แล้วก็กด Play จากนั้นตรงข้างล่างนะคะ ปรับเป็น Private Game อย่าปรับเป็น Public นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการจะไปเจอกับคนอื่น แล้วก็กด Play ได้เลยค่ะ พอเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราอยู่คนเดียวกด Escape ฟันเฟือง แล้วก็กด Start Game ได้เลยค่ะ มาจะนับถอยหลังแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้เพื่อนๆหันมาที่มุมนี้นะคะ เราจะเห็นไอ้เครื่องที่เป็นปุ่มเขียวๆนะคะ เดินไปหรือว่าจะใช้ฮุกอันนี้ก็ได้นะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ที่มุมสุดตรงนี้ กดสร้าง1อันแล้วก็เดี๋ยวนะใช่ขออธิบายนิดนึงก่อนที่จะบอกวิธีทำแบบนี้นะคะ XP ที่ได้เนี่ย แม้ว่ามันจะ AFK ได้แต่ก็จะจำกัดอยู่นิดนึงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าของใครตันแล้วก็อาจจะไปเล่นแมปอื่น หาเล่นแมปอื่น หรือไปเล่นจริงๆ อันนี้ใช้เวลาทำไม่นานมากนะคะ ปล่อยตัวทิ้งไว้แล้วก็ไปกินข้าวไปอาบน้ำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยตรงมุมเนี้ย ถ้าเข้ามาใกล้จะเห็น interact อย่าไปกดนะคะ เพราะว่าถ้ากดปุ๊บ เราจะถูกวาร์ปเข้าไปในที่ที่มีกล่องแล้วมันก็จะแหลกมากๆ มาตรงนี้ค่ะ หาคำว่า secret ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็กดตัว E เพื่อ interact กับมันได้เลย กดปุ๊บแล้วนะคะ XP ก็จะขึ้นแบบนี้ อาจจะดูเหมือนน้อยนะคะ แต่ว่ามันจะมีโบนัส XP ให้เราเรื่อยๆ แต่ถ้าใครโบนัสไม่ขึ้นมันก็จะค่อยๆขึ้นแบบนี้ไปทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวทรายกด Escape ให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าทรายได้ XP ขึ้นมาจริงๆ แต่คนที่ทำบ่อยทำหลายๆรอบต่อวันแล้วเนี่ย มันก็จะได้น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองหาแมปอื่นเปลี่ยนดูสลับกัน อันนี้อาจจะเข้าสักแบบจนมันเริ่มตันแล้วไม่ต้องทำแล้วก็ได้ก็ไปเล่น แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ